เมามัวเซล่า มูเซล่า ลั่นลั่นไปลั่นลั่นมีผู้มีผู้มีผู้แต่ไม่มีแสงมีผู้แต่ไม่มีแสงขอดีๆขอดีๆเสื้อออกแบบเสื้อแบบ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้รายการเปิดแพ็ค Player of the Week อีกแล้วนะครับอันนี้เป็นการเปิดแพ็ค Player of the Week การ์ดเขียวนะทุกคนขอไปรับของก่อนเลยละกันนะครับไปเล่นเอาอีเวนต์เปิด Player of the Week การ์ดเขียวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน มา พอเราได้การ์ดมาเราก็จะมาเปิดนะ โดยสัปดาห์นี้เราจะตามล่าใครดีโดย ผมคิดว่าผมอยากได้ยาเมามูเซล่านะครับตัวนี้นะครับจะเมามูเซล่านะตัวนี้น่าจะ เข้ากับทีมผมได้ดีนะเพราะว่าเป็นกองกลางนะครับเป็น creative playmaker ด้วยนะ แล้วก็บอลเวเด้นะตัวนี้ก็อยากได้นะครับสำหรับตัวผมนะถ้ามาก็เป็นตัวนี้นะครับผม น่าสนใจเลยครับผม น่าสนใจเลยครับผมลาติย่าใช่ปะ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับมาสไตล์ hole player อีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้นะ มีเฟสด้วยนะเผื่อใครอยากได้นะ box to box นะเฟส เด็กอดีตแมนยูนะ ส่วนสัปดาห์นี้ผมว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับการ์ดเขียวตัวโหดๆมันมีแค่2ตัวนะครับ <coughs> และเลวานมันมาบ่อยแล้วไงบางคนเขาเก็บไปได้เยอะแล้วไงสำหรับเลวานนะ มาผมขอเป็นยาเมาแล้วกันนะครับผมที่มานะครับการ์ดฟรีก่อนเลยแรกๆลั่นๆไป1 2 3แช่ไว้3วิ1 2 3ก็คือจะเปิดอันนี้เสร็จแล้วก็จะมีต่อเปิดฟรีอีก1ครั้งของอีก1 ID นะครับทุกคน ไม่มีแสงไม่มีภูครับแต่ว่าจะดีหรือเปล่านะสำหรับนี้ไม่มีแสงไม่มีภูแต่ขอดีๆแล้วกันเสื้อออกมาดำๆอย่างนี้ เอ้ยสวยตัวนี้โอเคอยู่หน้ารีวิวครับผม ตัวนี้โอเคเลยครับสำหรับผมนะ น่าสนใจเลยครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้นะผมว่า ใครเปิดได้ผมว่าน่าจะโอเคตัวหนึ่งนะนานๆมาทีใช่ป่ะตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ สำหรับนักเตะของปารีสนะใครที่ฟูลปารีสผมว่า ก็ไม่ได้แย่นะครับผม สำหรับเขานะเพราะว่า เขามาในสไตล์ hole player ด้วยนะครับสำหรับลาติย่าตัวนี้นะ วีติย่าไม่ใช่ลาติย่าวีติย่านะ hole player ดูการครองบอลอะไรเนี่ย เป็นตัวที่ดีนะแต่ความเร็วไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่นะถ้าเป็น hole player นะก็ต้องรอดูครับว่าจะโหดขนาดไหนครับมาอีก300ทองลุ้นกันครับผมจะได้ตัวอะไรนะ ขอนี่แล้วกันยาเมาแล้วกันนะจากรีวิวมานานแล้ว ดีๆแล้วกัน ยาเมาครับผมขอดีๆครับยาเมาครับผม มาครับสัปดาห์นี้เราจะได้รีวิวตัวไหนบ้างลั่นๆไปขอดีๆ ลั่นๆไปครับ ยาเมามูเซียล่าลั่นๆมีแสงมีแสงขาวๆแต่ไม่มีพูไม่มีอะไรเลยขอตัวดีๆไม่เอาเฟสไม่เอาเฟส เสื้อออกมาทางด้าน เลวานดอฟสกี้มึงจะเอากองหน้าอะไรเยอะแยะขนาดนี้ ID นี้มีแต่กองหน้าทุกคนเลวานดอฟสกี้ทุกคน โอ้โห เวอร์จัดนะ คือมึงมาอีกแล้วอ่ะเลวานเดี๋ยวขอไปเอาเลวานไปยืนดูก่อนนะว่าประมาณ stat เท่าไหร่นะ ขอจัดแผนเลยแล้วกันนะทุกคน ขอจัดแผนเลยแล้วกันเราได้กองหน้ามานะเราเปิดแพ็คยูฟ่า สีฟ้าไปแล้วนะมา เราเปิดตัวใหม่มาเราได้ใครบ้างนะ เมื่อกี้ได้ระวีติยามาด้วยนะก็จะเอากองกลางเป็นกลาง2ตัวอย่างนี้ ก็กลางรับตัวหนึ่งแล้วกัน กันเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมเลวานก็จะยืนต่ำหน่อย ประมาณนี้นะสำหรับสัปดาห์นี้เดี๋ยวไปเปิดเพิ่มนะขอเลวานมายืนก่อน เลวานมายืน SS นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวรีวิวพร้อมกันทีเดียวเลย ต่อไปขาด ยาเมามายืนกองกลางลุกไปอีกสักตัวไปดีๆไป ขอดีๆนะขอดีๆ200ทองขอตัวดีๆแล้วกัน ยาเมามาหน่อยเร็วๆขอไม่มีสูตรไม่มีอะไรเลยแล้วกัน ยาเมามูเซล่าไป ขอดีๆเลยยาเมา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  ขอดีๆเลยยาเมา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  ลั่นลั่นไป ยาเมามัวเซล่า โมเซล่า ลั่นลั่นไปลั่นลั่นมีผู้มีผู้มีผู้แต่ไม่มีแสงมีผู้แต่ไม่มีแสงขอดีๆขอดีๆเสื้อออกแบบเสื้อแบบ ขาวๆมาสเปน โอ้ ใครวะเนี่ย ตำแหน่งอะไร CB โอเค ของหลังอีกเท่านึง ตัวดีๆหน่อยตัวดีๆหน่อยดีๆหน่อยดีๆหน่อยพี่ดีๆหน่อยพี่ขอตัวนี้ตัวนี้ไม่งั้นก็บอลเบเด้ ขอดีๆขอดีๆอีกตัวนึง ไม่เอาโกนะไม่เอาโกนะพูดว่าไม่เอาโกก็คือไม่เอาโกนะ ไม่เอาโกก็คือไม่เอาโกนะดูอย่าเมาค่าพลังแม่งโคตรโกงอ่ะ โอ้โห โคตรดีอ่ะ ขอเลยขอเลยขอเลย creative playmaker ตัวหนึ่งมาเซตเกม ลั่นๆไปขอดีๆขอดีๆขอดีๆลั่นๆมีผู้มีแสงมีผู้มีแสงมีผู้มีแสงแสงสว่างเรืองรองแสงสว่างเรืองรองดีๆขอดีๆเสื้อ ฟ้า แต่ละตัวมาโอ้โห กองหน้าอีกแล้วโอ้โหมึงเอากองหน้ามากองกันไว้ทำไมเยอะแยะขนาดนี้พี่ สัปดาห์นี้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวเปิดตัวนี้แถมไปดีป่ะค่อยๆทำคลิปแยกแล้วกันทุกคน โอ้โหสัปดาห์นี้ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เดี๋ยวไปเปิดอีกหนึ่ง ID นะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันผลประกอบการการ์ดเขียวกัน เอาได้นี่ครับผมมาตัวหนึ่งนะแล้วก็กองหน้าตัวหนึ่งนะ CB ตัวหนึ่งกองหน้าตัวหนึ่ง ขอแทนได้ปลายปะ โอเคเลย Goal Poacher จบสกอร์เท่าไหร่เนี่ย89โอเคอยู่ speed 80 พอใช้ได้นะ แต่ว่าเอาดีปาดีกว่า ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เดี๋ยวไปเปิดอีกแพ็คหนึ่งนะครับ ว่าจะโหดขนาดไหนนะ เดี๋ยวดูขอดูค่าพลังลาติยาแป๊บวีติยาแป๊บนึงผมว่าน่าจะโกงนะ ครองบอลอะไรโอเคนะ ส่งบอลสั้นนะ พอใช้ได้เลยนะตัวนี้นะ น่าจะแบบพอเล่นได้เลยนะสำหรับกองกลางตัวนี้นะทุกคน เอาไปยืนนะ แล้วตัวนี้ box to box ป่ะถ้าจำไม่ผิด ใช่ โอเคเลยทุกคนเนี่ย เราจับมายืนประมาณนี้ เนี่ยแล้วก็เรวานยืนต่ำๆหน่อย เคนยืนสูง นี่แผนนี้น่าจะโหดอุเลวานยืนกลางรุกได้ด้วย โอเคเลยครับสำหรับอาทิตย์นี้นะ เดี๋ยวดูค่าพลังกองหลังตรงนี้ก่อนว่าโหดขนาดไหนนะ นี่ บิวอัพ ค่าพลังเกมรับพอใช้ได้นะ 99 8 เอ้ย 90 8 9 8 7 9 1 นะ ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับตัวนี้นะทุกคน ประมาณนี้เลยนะสำหรับการเปิดแพ็ค Player of the Week การ์ดเขียวนะ เดี๋ยวเปิดอีกหนึ่ง ID เดี๋ยวตัดไป ID นั้นเลย ไปลุยกันเลย มาเปิดแพ็ค Player of the Week การ์ดเขียวกันครับทุกคน ต่อจาก ID เมื่อกี้นะ เมื่อกี้เปิดไป 3 ใบใช่ปะมาอีกใบหนึ่ง อันนี้ขอเป็น ลาดนี้ขอเป็นบอลเวเด้ไม่งั้นก็ยามามูเซล่าหรือเลวานดอฟสกี้ก็ได้ การ์ดเขียวลั่นๆไปขอของฟรี ของฟรีก็ดีเหมือนกัน1 2 3 4 5 ลั่นๆไป ทีเดียวพอ รู้เหลือง รู้เลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีค่อยมีแสง ไม่ค่อยมีแสงมีเท่าไหร่ เสื้อ ใครอีกแล้วเนี่ย โอ้โห แต่ละตัวมา โอ้โห ไม่รู้จักทุกคนแต่ได้บูทเขียวนะ บูทเขียวตัวนี้ดีเปล่า เดี๋ยวดูก่อนบูทเขียวโหดเปล่าตัวนี้ ขอดูค่าพลังหน่อย ขอดูค่าพลังแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ฟูลแบ็กว่ะ ค่าพลังคอร์สบูท87เลยนะ ตัวนี้บอลยาวเฮ้ย ตัวเปิดบอลตัวใหม่ปะเนี่ยทุกคน ตัวนี้น่าจะโหดนะ มี pinpoint ปะ มี pinpoint ด้วย น่าจะเป็นตัวโกงตัวหนึ่งเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวตัดไปตัดจบเลยกัน ก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ ใครอยากให้เปิดแพ็คอะไรหรือว่าอยากให้รีวิวตัวไหน ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ